สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้การตรวจ ATK ด้วยตนเองค่ะนี่คืออุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการตรวจ ATK ด้วยตนเองนะคะประกอบไปด้วยน้ำยาค่ะ หลอดใส่น้ำยาค่ะ สำลีสำหรับแยงจมูกค่ะ และที่สำคัญคือ ชุดอ่านผลค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาน้ำยานะคะใส่ลงไปในขวดค่ะ เวลาจับนะคะเราจะไม่ให้มือของเรานะคะโดนฝั่งที่เป็นสำลีนะคะ แล้วก็ทำมุมนะคะประมาณ90องศาค่ะ วนรูจมูกไปนะคะประมาณ5วินาทีนะคะให้ ทั่วรูจมูกนะคะแบบนี้เป็นการตรวจนะคะในรูจมูกนะคะ 2-4 เซนค่ะ ชุดเครื่องตรวจแต่ละ ชุดก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ เมื่อวนข้างที่1เสร็จแล้วนะคะก็เป็นข้างที่2ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยกลับเหมือนเดิมนะคะนำสำลีที่แหย่รูจมูกแล้วนะคะ มาวนลงในขวดน้ำยานะคะ นับในใจนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือบีบปลายสำลีนะคะ ปิดฝาขวดนะคะ ตั้งไว้นะคะ ลำดับต่อไปก็ฉีกตัวอ่านผลนะคะ วิธีการนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2ฝั่งนะคะฝั่งนี้คือฝั่ง S นะคะ CT เราจะหยอดน้ำยานะคะที่เราทำการตรวจตนเองนะคะลงในตัว S ค่ะ หยอดน้ำยานะคะไปจนหมดนะคะ จากนั้นรออ่านผลประมาณ10นาทีค่ะ ตัวน้ำยานะคะก็จะค่อยๆทำงานนะคะ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะคะ ว่าหลังจากที่เราตรวจผลจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เมื่อเรารอนะคะ ในระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 10 นาทีนะคะ ผลการตรวจก็จะออกมานะคะ ถ้า 1 ขีดนะคะ ขึ้นที่ตัว 4 นะคะ ผลการตรวจก็คือเป็นลบค่ะ แสดงว่าท่านนะคะไม่ได้ติดเชื้อโควิดนะคะ แต่ถ้าในทางกลับกันนะคะ ขึ้น 2 ขีดนะคะ ผลเป็นบวกนะคะ ขึ้นทั้งที่ตัว C และตัว T นะคะ นั่นหมายความว่าท่านนะคะได้ติดเชื้อโควิดค่ะ ต้องรีบติดต่อนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ประสานงานนะคะ เพื่อรับตัวไปดูแลต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิธีการตรวจ ATK ด้วยตนเองแบบง่ายๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางสาวสวเนศวิเศษสมบัติและ
นางสาวกานต์พิชา วิเชียรวงศ์ค่ะ
จากโรงเรียนอนุบาลวริศาต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ